ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2674 เงื่อนไขของหยาหนูเซิน แน่นอนว่าจางลั่วเฉินจะไม่บอกหยาหนูเซินว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมาในช่วงพันปีที่ผ่านมา ไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีผู้ฝึกฝน3คนอยู่ที่นั่นด้วย จางลั่วเฉินนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามกับชีคุนหลุนและพูดว่า ทำไมเจ้าไม่แนะนำตัวตนของ3คนนี้ล่ะ หยาหนูเซินชี้ไปที่ชายวัยกลางคนอายุ40กว่าปีผู้สวมอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์สีทองและกล่าวว่า นี่คือซูเซิงสมาชิกราชวงศ์จูลู่อาวุโสกว่าด้วยซ้ำท่านเทพจูลู่จึงเป็นอาของจักรพรรดิองค์เดียวในราชวงศ์จูลู่ จางลั่วเฉินพูดอย่างสุภาพ ปรากฏว่าเป็นท่านลุงซูหวง ต่อหน้าบุคคลในตำนานอย่างจางลั่วเฉินและหยานูเซินแม้ซูเซิงจะมีฐานะสูงส่งแต่เขาก็ไม่กล้าแสดงท่าทีเย่อหยิ่งออกมาเขายกมือขึ้นป้องปากพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่ามหาเซียลั่วเฉินเป็นบุรุษผู้แข็งแกร่งหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจในโลกเรียกข้าว่าซูเซิงก็ได้ หยานูเซินเหลือบมองนางและซูเซิงก็แนะนำผู้ฝึกฝนอีก2คนต่อไปพร้อมกับชี้ไปที่สาวงามที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งสวมผ้าคลุมหน้าและกล่าวว่า นี่คือพระสนมของราชาศักดิ์สิทธิ์พระสนมหยาน แท้จริงแล้วนางคือพระสนมขององค์เทพจูลู่ เรื่องนี้ทำให้จางลั่วเฉินประหลาดใจและอดไม่ได้ที่จะจ้องมองนางอย่างจริงจัง คารวะมหาเซียนลั่วเฉิน เสียงของพระสนมหยานนั้นไพเราะยิ่งนักและนางยังดูเด็กมากอีกด้วย ซูเซิงชี้ไปที่ชายหนุ่มที่ถือหอก3ท่อนและพูดว่า หยานเซียวลี่เป็นพี่ชายของพระสนม หยานเซียวลี่ยกมือขึ้นและกล่าวว่า เมื่อหลายพันปีก่อนมหาเซียนลั่วเฉินมีรูปลักษณ์ที่กล้าหาญหาที่เปรียบไม่ได้ข้าสงสัยว่าพลังของมหาเซียนเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนในช่วงพันปีที่ผ่านมา มหาเซียนสามารถสอนเคล็ดลับ2ข้อให้ข้าได้ไหม ไม่ว่าจางลั่วเฉินจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามหยานเซียวลี่ก็ได้ปลดปล่อยเขตแดนกฎและดึงจางลั่วเฉินเข้าไปแล้ว ในเขตแดนกฎ พื้นดินมีรูปร่างคล้ายโลหะสีดำปกคลุมด้วยยอดเหล็กสีดำสูงหลายพันเมตรทั่วทั้งโลกมึนงงและอากาศก็ดูสงบนิ่ง ซูเซิงหยานอูเซินและหยานเซินเฟย ไม่มีเจตนาจะหยุดเขาและเฝ้าดูอย่างเงียบๆจางลั่วเฉินเข้าใจแล้วว่านี่เป็นสิ่งที่พวกเขาได้หารือกันไว้ล่วงหน้าและต้องการทดสอบระดับการฝึกฝนของจางลั่วเฉิน หยานเซียวลี่ได้รวมร่างมหาเซียนสูงสุด และการฝึกฝนของเขานั้นก้าวหน้ามากจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพกึ่งเทพ หยานเซียวลี่รู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่คนธรรมดา ดังนั้นทันทีที่เขาเคลื่อนไหวเขาก็ใช้การกดที่ด้านล่างของกล่องโดยใช้วิชาเซียนหอกขั้นสูงสุดเพื่อกระตุ้นกฎสายเซียนในเขตแดนแห่งกฎ ทันทีที่หอกถูกแทงออกมา ยอดโลหะในเขตแดนกฎทั้งหมดก็รวมเข้ากับตัวหอก หอกได้กลายเป็นหนักกว่าดวงดาวโดยมีน้ำหนักที่ไม่ทราบแน่ชัดคือหลายพันล้านกิโลกรัม จางลั่วเฉินยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้และชี้ไปที่มันเบาๆด้วยนิ้วสองนิ้วคลื่นกระบี่อันแวววาวอย่างยิ่งพุ่งออกมาจากปลายนิ้วและปะทะกับปลายหอก มิติสั่นสะเทือนและมีริ้วคลื่นหนาแน่นปรากฏขึ้น ปั้ง อาณาเขตกฎของหยานเสี่ยวลี่พังทลายลงและร่างของเขาก็ลอยออกมา ซูเซิงแสดงสีหน้าหวาดกลัว ยังมีผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนอีกไม่กี่คนที่สามารถต้านทาน หอกของหยานเสี่ยวลี่ได้อย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถนั่งในท่านั้นและฟันมันด้วยกระบี่ได้ เขาปลดปล่อยเขตแดนกฎทันทีครอบคลุมเขตแดนกฎที่อันตรายของหยานเสี่ยวลี่ขณะเดียวกันเขายังแก้ไขผลพวงจากนิ้วของจางลั่วเฉินอีกด้วย ซูเซิงลุกขึ้นยืนอีกครั้งและกล่าวด้วยความประหลาดใจ หยานเซียวลี่เป็นบุรุษผู้แข็งแกร่งชั้นหนึ่งในราชวงศ์จูลู่และเขาก็เป็นคนหยิ่งยโสน่าเสียดายที่เมื่อเขาได้พบกับมหาเซียนลั่วเฉิน ท่านทำเขาเหมือนเป็นเด็กที่เอาชนะเขาได้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียว ชื่นชมจริงๆชื่นชมจริงๆ สนมหยานลินเล่าให้จางลั่วเฉินด้วยตัวเองและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ท่านมหาเซียนลั่วเฉิน ได้โปรดอย่าถือสาพี่ชายของข้าเลยเขาชื่นชมชื่อเสียงของมหาเซียนลั่วเฉินมากจึงอยากจะท้าทายแต่น่าเสียดายที่เขาประเมินความสามารถของเขาสูงเกินไป ท่านหญิงได้โปรดอย่าสุภาพนักเลยด้วยฐานะของท่าน ข้าไม่กล้าดื่มสุราจอกนี้ของท่าน จางลั่วเฉินนั่งตัวตรงยกแก้วขึ้น บรรยากาศก็ค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อย หยานลู่เสินหัวเราะเสียงดัง <laughs> ใช่แล้วข้าตั้งใจให้หยานเสี่ยวลี่ลงมือข้าอยากรู้ว่าพี่จางไปถึงขั้นเทพแล้วหรือยัง จะเป็นไปได้ยังไงหากข้าไปถึงขั้นเทพเนี่ยจางลั่วเฉินถาม หยานลู่เสินกล่าวว่า สำหรับข้านั่นจะเป็นแรงกดดันมหาศาลแต่ดูเหมือนว่าพี่จางจะประสบปัญหาใหญ่หลวงในช่วงพันปีที่ผ่านมาการฝึกฝนของท่านยังไม่ถึงระดับสูงสุดใช่ไหม ข้าได้พบปัญหาบางอย่างแต่ก็ได้รับการแก้ไขทั้งหมดแล้ว จางลั่วเฉินยอมรับอย่างไม่ต้องสงสัยว่าเขาไม่ได้ไปถึงขั้นสูงสุด คนทั้งสามจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์จูลู่ตกตะลึงอย่างมาก พวกเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนไร้ฝีมือแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยากที่จะจินตนาการว่ามหาเซียนในขั้นบัญชีโชจะทรงพลังได้ขนาดนี้หากจางลั่วเฉินสามารถทะลวงถูกขั้นสูงสุดได้ เขาจะทรงพลังน่าเกรงขามขนาดไหนกัน หยานลู่เสินแสดงความดีใจและกล่าวว่า เจ้ายังไม่ถึงระดับสูงสุดแต่พลังต่อสู้ของเจ้าสามารถไปถึงระดับนี้ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งที่หยานวูเสินอ้างถึงก็คือเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุ จางลั่วเฉินเหลือบมองซูเซิงหยานเซินเฟยและหยานเซียวลี่ ไม่อยากพูดถึงหัวข้อนี้และกล่าวว่า ข้าอยากรู้มากว่าผู้ฝึกฝนจากสารนรกจะเข้าใกล้ผู้ฝึกฝนจากราชวงศ์จูลู่ได้อย่างไร หยานวูเสินกล่าวว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้ฝึกฝนในสารนรกก็ยังมีเพื่อนที่ไว้ใจสักคนสองคนบนศาลสวรรค์ไม่ได้หรือ จางลั่วเฉินก็เป็นผู้ฝึกฝนในศาลนรกเหมือนกันจะยังมีเพื่อนบนศาลสวรรค์ที่สามารถฝากชีวิตไว้ได้อย่างสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ ข้ามีเพราะครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นผู้ฝึกฝนจากศาลสวรรค์ จางลั่วเฉินกล่าว หยานลู่เสินกล่าวว่า ในฐานะผู้ฝึกฝนจากศาลสวรรค์ เจ้าก็มีความสัมพันธ์แบบความเป็นความตายในศาลนรกด้วยใช่ไหมล่ะ พูดตามตรงข้ากับซูเซิงมีความสัมพันธ์แบบความเป็นและความตาย และข้าสามารถไว้ใจเขาได้อย่างเต็มที่ ซูเซิงพยักหน้าและกล่าวว่า ท่านหยานเป็นเพื่อนสนิทของซู พวกเราสามคนจะไม่มีวันเปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แม้แต่คำเดียว จางลั่วเฉินเชื่อว่าซูเซิงและคนอื่นๆจะสามารถรักษาความลับนี้ไว้ได้ เนื่องจากหยานูเซินจะไม่มีวันทิ้งหลุมขนาดใหญ่เช่นนี้ไว้ให้กับตัวเอง อย่างไรก็ตาม ซูเซิงและหยานูเซินเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเรื่องชีวิตหรือความตาย แต่จางลั่วเฉินไม่เชื่อเลย แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนกันด้วยเรื่องชีวิตและความตาย แต่ทำไมพวกเขาถึงกล้าพาสนมหยานและหยานเซียวลี่มาในโอกาสสำคัญเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าในงานเลี้ยงคืนนี้หยานูเซินไม่เพียงแต่อยากจะพบจางลั่วเฉินเท่านั้น แต่ยังอยากจะพบหยานเซินเฟยและหยานเซียวลี่ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างหยานเซินเฟยและหยานเซียวลี่และตระกูลหยานหลัว หรือหยานนูเซินคงจะต้องพิเศษมากแน่ๆหยานนูเซินเห็นว่าจางลั่วเฉินไม่ได้ริเริ่มที่จะบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนมาเมื่อ 1,000 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงไม่ถามต่อ แต่ถามว่า พี่จางเชิญข้ามาสวรรค์ มันคงไม่ใช่แค่การอยากจะพบข้าหรอกใช่ไหม จางลั่วเฉินเข้าประเด็นตรงๆและกล่าวว่า ข้ามีเรื่องจะขอและข้าต้องการความช่วยเหลือจากพี่อูเซิน ยืมมีดฆ่าคนอย่างนั้นเหรอหยานูเซินหลีตาลง เห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจสถานการณ์บนสวรรค์ในปัจจุบัน จางลั่วเฉินกล่าวว่า นั่นแหละที่ข้าหมายถึง พี่จางท่านลืมไปแล้วหรือว่าเราเป็นศัตรูกันนะ และท่านมาพูดว่าจะยืมมีดฆ่าคนตรงๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง ท่านคิดว่าข้าดูเหมือนมีดงั้นเหรอหยานูเซินกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว และไม่อยากใช้มีดของเจ้าอีกต่อไป เป็นเพราะโลกคุนหลุนมีพันธมิตรอย่างวิหารห้าธาตุโลกพุทธตะวันตก และพระราชวังที่เป็นความจริง หรือเป็นเพราะร่างกายปัจจุบันของข้าคือชีคุนหลุน เจ้าไม่อยากให้เขาเสี่ยงใช่ไหมล่ะ หยานูเซินชี้นิ้วถามตรงๆ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ทั้งสองอย่าง หยานูเซินยิ้มและหยิบแก้วสุราขึ้นมาและพูดว่า ดื่มก่อนหนึ่งแก้ว จางลั่วเฉินยกแก้วขึ้น ทั้งสองดื่มด้วยกัน หยานูเซินกล่าวว่า พี่จาง ท่านกำลังจะกลับไปสายนรกใช่ไหม แม่นยำอย่างกับตาเห็น จางลั่วเฉินกล่าว หยานูเซินกล่าวว่า หากเจ้าจะไม่กลับไปสายนรกเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนเลย ข้าเกรงว่าเจ้าจะต้องต่อสู้กับเหล่าผู้แข็งแกร่งบนศาลสวรรค์ และก่อพายุที่ไม่มีวันสิ้นสุด แทนที่จะนิ่งเงียบเช่นนี้ตอนนี้ เจ้าควรยืมมีดเล่มนี้ของข้า แม้ตัวตนของจางลั่วเฉินจะถูกเปิดเผย เขาก็จะไม่มีวันตาย ปรมาจารย์สูงสุดจะช่วยชีวิตเขาไว้อย่างแน่นอน แต่เขาจะไม่มีวันคิดที่จะกลับไปศาลนรก แต่เขาจะไม่มีวันกลับไปที่ศาลนรก และจะไม่มีโอกาสอีกครั้งในการช่วยเหลือจักรพรรดิหมิง หยานุเสินกล่าวว่า จริงๆ แล้วข้าอยากจะพบผู้เชี่ยวชาญจากทุกสาขาอาชีพบนศาลสวรรค์จริงๆ หากพี่จางยินดีช่วยข้าในอนาคต ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะทำให้คมๆสักเล่ม จางลั่วเฉินไม่สงสัยเลยว่าหยานูเซินเป็นมีดที่คมกริบเพราะเขาได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้ว ควรสังเกตว่าเมื่อบุคคลอย่างหยานูเซินเข้าถึงระดับสูงสุด แม้จะเพิ่งเข้าสู่ระดับสูงสุดเป็นครั้งแรก เขาก็อาจไม่มีคู่ต่อสู้ในระดับเซียน ถึงแม้ว่าชิเวียจะอยู่ในระดับสูงสุด เขาก็อาจไม่สามารถเอาชนะได้ ตัวละครร่างปลอมเช่นนี้สามารถปลดปล่อยพลังการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ ยิ่งไปกว่านั้น ณ เวลานี้หยานูเซินไม่ใช่ร่างปลอมที่มาพร้อมกับวิญญาณ หยานูเซินคลายเสื้อคลุมสีดำของเขาออกและเผยหน้าอกของเขา เขาเห็นว่าหน้าอกของเขาถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายลับโบราณอย่างหนาแน่น ตรงกลางลวดลายลับนั้น มีลูกปัดที่เปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา และลูกปัดนั้นมีพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ทำให้ผู้คนใจเต้นแรง จางลั่วเฉินหรี่ตาลงทันทีและพูดว่า ไข่มุกเสินหยวน ถูกต้องแล้ว มันคือไข่มุกต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ด้วยวิธีลับของข้า ข้าสามารถรวบรวมพลังของลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ได้ ข้ายังสามารถบรรลุพลังต่อสู้ได้ไม่เพียง 10% ของพลังการต่อสู้ของข้าเอง แต่ยังบรรลุ 50 หรือ 60% ของพลังการต่อสู้ของข้าด้วย แบบนี้เป็นยังไงบ้าง มีคมมากใช่ไหมล่ะ ยานูเสินกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่า นี่คือการตัดสินใจของคุณหลุนเหรอ เขาต้องการต่อสู้เพื่อโลกคุณหลุนอย่างนั้นเหรอ แต่เขาไม่ใช่มีดที่เจ้าต้องการ ดวงตาของหยานูเสินเต็มไปด้วยความมั่นใจอยู่เสมอ ลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์นี้สร้างขึ้นมาจากต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติการต่อสู้ที่มหาเซียนสูงสุด ใช้ในการต่อสู้กับเทพเจ้าเทียม มูลค่าของมันสูงกว่าต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เสียอีก ร่างกายและการฝึกฝนของชื่อคุณหลุนในปัจจุบันนั้น เห็นได้ชัดว่ายังห่างไกลจากระดับสูงสุด ดังนั้นแม้จะมีลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ เขาก็ไม่สามารถแข่งขันกับเทพเทียมได้ สมบัติล้ำค่าอย่างลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นสิ่งที่เหล่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ใช้เพื่อทำลายสมดุลของโลก การกลั่นกรองนั้นไม่ง่ายเลย และปริมาณก็น้อยมาก ที่สำคัญกว่านั้น ลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์เป็นสมบัติสิ้นเปลือง เมื่อพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในหมดลง ลูกปัดจะถูกทำลาย การกลั่นลูกปัดต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์นั้นด้อยกว่าการใช้ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ในการฝึกฝนเทพเจ้าเทียมมาก จางลั่วเฉินถามว่า เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรเพื่อเจ้าล่ะ ข้าอยากให้เจ้าตามข้าไปยังห้วงลึกแห่งความมืดมิด นี่มันอันตรายมาก หยานูเสินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่ปิดบังสิ่งใด จางลั่วเฉินจมอยู่ในความคิดอันลึกซึ้ง หยานูเสินกล่าวต่อ ถ้าพี่จางตกลง หากเจ้ากลับไปยังศาลนรกตระกูลหยางแห่งความมืด จะต้องช่วยเหลือเจ้าโดยกำลังทั้งหมด หากเจ้าต้องการไปยังพระราชวังเทพโชคตาเพื่อช่วยเหลือผู้คน เราก็สามารถช่วยได้เช่นกัน พระสนมเหยียนกล่าวว่า มหาเซียนลั่วเฉินไม่ควรคิดว่าฝ่ายโลกสวรรค์นั้นจัดการได้ง่าย อันที่จริง ต่อให้ฝ่ายโลกมังกรสวรรค์ พระราชวังเทพแห่งความจริง และฝ่ายอารยธรรมพันดารามารวมตัวกัน ก็ยังทรงพลังเทียบเท่าฝ่ายโลกสวรรค์อยู่ดี แม้ว่าจะมีช่องว่างอยู่บ้าง พลังที่ประกอบด้วยการครอบครองโลกและดินแดนอันทรงพลังหลายร้อยแดน คือพลังทรงพลังที่สุดในจักรวาล ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าผู้กล้าในโลกสวรรค์ก็ยังไม่ละทิ้งการกระทำ มหาเซียนลั่วเฉินก็เพิ่งจะเห็นซ่างจือหยานกำลังต้อนรับพันธมิตร มหาเซียนรู้หรือไม่ว่าเขากำลังต้อนรับใครอยู่ จางลั่วเฉินไม่คาดคิดว่าจะเป็นหยานซุนเฟยที่พูดขึ้นมาเพื่อช่วยหยานอูเซินในฐานะผู้มีอิทธิพล และเขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้น พระสนมเหยียนกล่าวต่อไปว่า พันปีที่ผ่านมา โลกเทพปีศาจ โลกที่มีอำนาจเหนือจักรวาลทางใต้ ได้ปลุกพลังสายเลือดบรรพบุรุษของเหล่าเทพปีศาจ และฝึกฝนบุรุษผู้ทรงพลัง10 คน เมื่อครู่นี้ทั้งสองคนที่มหาเซียนลั่วเฉินเห็นข้างนอก ก็คือจิ้งจอกเก้าหางและสิงโตสำริดโบราณในบรรดาผู้ทรงพลังทั้ง10และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน